แรกกันเลยครับยูเซให้มาที่ Eto'o พลิกออกมาแล้วยังไงลูกนี้มองหาเพื่อนอยู่โชว์ทักษะความพลิ้วแล้วทิ่มออกมาที่กุลิบกุลิบยังไงยึกยึกยักยักให้มาครับ Eto'o Eto'o ยังไง Eto'o พลิกมา Eto'o ยังไง Eto'o ฟอร์โชพิว Eto'o ยังไงลูกนี้ปั่นโค้งๆด้วยซ้ายโอ้โหซ้ายสี่ก็ยิงได้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม EA Sport FC Mobile กันเช่นเคยนั่นเองนะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับมาในตำแหน่งกองหน้าเลยนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแต่จะเป็นตัวอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนั่นเองนะครับ มาครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับก็เป็น Samueleto'o นั่นเองนะครับถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับให้มาที่ OVR 103 นั่นเองนะครับผมติดเทรนมาเป็นเม็ดแดงให้แล้วนะครับก็ขึ้นมาเป็น 107 กันเลยทีเดียว ติดเทรนมาให้ประมาณ 25 นั่นเองครับมาดู stat ไส้ในของเขากันสักนิดนึงนะครับส่วนตัวเนี่ยผมอัพ skill เป็นอัพยิงมานั่นเองนะครับพลังงานนะครับอยู่ที่ 4 ดาวครึ่งนะครับแล้วก็ skill move ใช้ได้ 4 ดาวนั่นเองครับเป็นนักเตะสัญชาติแคเมรูนนะครับเป็นการ์ดของไอคอนเท้าที่ถนัดเป็นเท้าขวานะครับขวา 5 ซ้าย 4 นั่นเอง การเล่นความเร็วนะครับอยู่ที่ 143 นะครับความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 143 เช่นกันนะครับการเลี้ยงลูกอยู่ที่ 139 นะครับการควบคุมบอล 140 นะครับ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ 139 การทำประตูเนี่ยอัพยิงเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็น172 เลยนะครับแล้วก็การยิงลูกไกลนะครับอยู่ที่ 151 นะครับพลังยิงนะครับอยู่ที่ 167 นะครับแล้วก็การคุมตำแหน่งหาช่องอยู่ที่ 138 เพิ่มขึ้นมาแบบท่วมๆกันเลยทีเดียวนั่นเองแล้วก็การโหม่งนะครับอยู่ที่ 143 นะครับกระโดด jumping 122 ตัว work rate ดีนะครับบุกสูงนะครับรับกลางนั่นเองนะครับส่วน skill แฝงให้มามียิงปั่นโค้งนะครับแล้วก็ยิงไซก้อยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูค่าความสามารถของเขาในการใน rank กันนั่นเองครับว่าจะจี๊ดจ๊าดได้ใจสักขนาดไหนสำหรับ Eto'o ตัวนี้นั่นเองครับไปครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับส่วนแผนที่ใช้ก็เป็น 4-4-1-1 ที่ผมถนัดนั่นเองนะครับก็ยืนตรงตำแหน่งเลยนะครับสำหรับ Eto'o นะครับก็เป็นหน้าเป้านะครับ ST สำหรับคลิปนี้ก็ติดเทรนมาให้ประมาณ 25 นะครับแล้วก็อัพมาเป็นเม็ดแดงนั่นเองนะครับก็สำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะครับข้อดีข้อเสียมีให้คุยกันเยอะเลยนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นั่นเองมาดูจังหวะนี้ครับสตอยคอให้มาก่อนครับที่เตเออร์ฮองเดสลูกนี้ออกครับได้ทุ่ม เออน้องเดชครับทุ่มเข้ามาที่สตอยคอฟครับปาดออกมาครับจังหวะนี้ยูเซให้มาโอ้โหไม่ถึง Eto'o ครับ จะลองสัมผัสแรกๆสักหน่อยแล้วดูจังหวะนี้ก่อนครับทีมผู้มาเยือนจะสวนครับ แย่งคืนกลับมาได้ครับ อยู่ที่คุณลิบครับโดนปั๊มไว้ซีดานให้มาลูกนี้แทงออกขวามาเลยครับที่ซากาจี้มาดิครับจังหวะนี้ยังไงตัดเข้าในมาลูกนี้กดไปก่อนไหมโอ้โหโดนก่อนเลยครับเกมนี้ บูคโยซาก้าครับ มาดูกันต่อครับเกมนี้ต้องรีบแล้วนะครับโดนไป1ลูกครับบอลอยู่ที่ยูเซบิโอครับให้มาที่เวลาแทงออกมาก่อนครับที่ซาลาจีมาครับหน้าปากประตูมีจะโยนหรือจะตัดเข้าในยังไงดีลูกนี้โยนเข้ามายังไงถึงไหมไม่ถึง Eto'o โหเสียดายทีเดียวเลยครับ ทีมผู้มาเยือนจะสวนด้วยซาก้ามาอีกแล้วครับลูกนี้โอ้โหสไลด์สวยครับลูกนี้ ซาลิบา ให้มาก่อนครับจังหวะนี้ปาดมาครับสตอยคอฟจีมานี่ครับให้มาตรงกลางถึง Eto'o ไหมเอาละครับจังหวะนี้ Eto'o เอาละโอ้โหทีมออกมาลูกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ทีมผู้มาเยือนจะสวนบุกแหลกเลยครับตักข้ามมาลูกนี้ถึงอัลเบโตปาดคืนมาก่อนครับอยู่ที่เตอร์ฮงเนส ยูเซครับ มาที่ Eto'o เอาละครับทีมออกมาจังหวะนี้สตอยคอฟยังไงครับลูกนี้มองหาเพื่อนอยู่นะครับทีมออกมาลูกนี้ยังไงยังขยันปั๊มอยู่โอ้โหยังไม่ได้ครับ ยังไม่มีโอกาสเลยนะครับสัมผัสหนักๆเลยนะครับสำหรับ Eto'o นะครับดูลูกนี้ซาก้ามาอีกหนึ่งช็อตแล้วครับจี้มาหน้าปากประตูมีด้วยนะครับยังไงลูกนี้พาหนีมายังไงปั๊มมันอยู่เอายังไงลูกนี้โอ้โห ผมมัวแต่งงอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นลูกจุดโทษลูกนี้ซาก้ายิงยัดเข้าไปเลยนะครับ เตะโด่งขึ้นมายูเซครับยังไงให้มาที่ซาร่าจี้มาก่อนโอ้โหทีมผู้มาเยือนเขา pressing เอาบอลไปเล่นได้หมดเลยนะครับ โอ้โหผมไม่มีจังหวะได้เอาคืนสักทีเลยนะครับ ทีมผู้มาเยือนเล่นหนักเลยนะครับ ซาลีบาโยนข้ามมาลูกนี้ถึงซาร่าให้มา Eto'o เอาแล้วครับจังหวะนี้พลิกมายังไงลูกนี้ปาดออกมาครับยังไงยังอยู่นะครับอยู่ที่ยูเซปาดทิ้งมาจังหวะนี้ที่ว่างยังไง Eto'o ลูกนี้หนีมาลูกนี้ยังไงลูกนี้ยิงอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห มุมมีแค่นั้นแกก็ยิงแค่นั้นครับ Samueleto'o จบสกอร์ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมมองว่าหลักๆเลยเนี่ย น่าจะเป็นความคล่องตัวกับความเร็วนะครับที่เขาโดดเด่นเลยนะครับ และดูลูกนี้ยิงมุมแคบเข้าไปเลยครับ ตีเสมอเป็น1-1ครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในครึ่งหลังนั่นเองนะครับ ค่อนข้างที่จะสนุกเลยทีเดียวนะครับเกมคู่ต่อสู้นี้บีบหนักเลยนะครับ มาดูกันต่อครับเลอาให้ออกขวามาก่อนครับซาก้าให้มาที่จังหวะนี้ฮากิมี่ปาดคืนกลับมาซาก้าให้มาตรงกลางที่ไซดานยังไงเอาโดนฉกเอาละจังหวะนี้โดนปั๊มไว้ยังไงเอาอีซักเอายังไงซาลิบามาที่วิเอล่าให้มาที่ซาร่าจะสวนครับ Eto'o พาหนีมาทิมออกมาก่อนครับยูเซยังไงยูเซยังได้ไหมยังได้อยู่ไม่ฟาวด้วยนะครับแล้วลูกนี้ให้มายังไงยูเซโดนชนฟาวไหมยังไงไม่ฟาวครับแล้วลูกนี้จะสวนครับทีมผู้มาเยือนเอาละเลเอาตอกส้นมายังไงติดอัลเบอร์โต้ครับไปไม่ได้เหมือนกันซาร่าดึงไว้ก่อนครับให้มาที่กุลลิบมองหาเพื่อนแล้วทีมออกมาที่เวลาเบิ้ลมาสวยยังไงลูกนี้จะพาหนีไหมโอ้โหบัลหนัก ฟาวสักที โอ้โหกุลลิบลูกนี้มองหา Eto'o ก่อนเลยครับยืนอยู่ตรงนั้นครับให้มาที่ Eto'o ยังไงพลิกมาแล้ว Eto'o ลูกนี้ยิงเข้าไปยิงไม่ติดยังไงลูกนี้ยังนัวกันอยู่ซ้ำเข้าไปก็ติดประตูโอ้โห มันจังหวะมันนัวกันเหลือเกินนะ ยังเอาแล้วเจ้าดูจังหวะนี้โอ้โหดีนะครับมันดีนี่ ยังเอาคืนกลับมาได้แล้วลูกนี้อามาอีกแล้วอีกหนึ่งช็อตครับสตอยคอปให้มาก่อนที่กุลิบปาดออกมายูเซให้มา Eto'o ยังไงพาโชว์ผิวมาแล้วลูกนี้ยังไงยังได้อยู่ไหมโอ้โห ติดติดขัดขัดตลอดเลยครับเสียดายครับแล้วลูกนี้อีซักตอกโซนโอ้โหไม่หลุดครับมาที่กุลิบให้มาที่วิเอล่าทีมออกมา Eto'o จะเอาชนะ Eto'o พลิกมา Eto'o ยังไง Eto'o จี้มาก่อนดึงจังหวะรอโชว์ความผิวไปหนึ่งที่เอายังไงลูกนี้พาหนีมาจังหวะโอ้โหผิวจริงๆครับ Eto'o แล้วลูกนี้ยังไงไกลๆลูกนี้เรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับ Samueleto'o แล้วลูกนี้เบิ้ล2เลยนะ แล้วดูโชว์ ความผิวซะก่อนครับยึกยึกยักยักครับโอ้โหแล้วดูปั่นโค้งๆไกลๆลูกนี้ เสียบเสาเข้าไปดีครับ เกมนี้มีสิทธิ์ชนะนะครับโอ้โหแล้วเวลาประมาณนี้นะครับ โอ้โหเป็นทีเด็ดเลยครับ Samueleto'o ครับ ค่อนข้างที่จะจี๊ดจ๊าดได้ใจเลยทีเดียวนะครับ ซาลีบาครับจังหวะนี้ปั๊มคืนมาเอาละทีมผู้มาเยือนจะตีเสมอครับลูกนี้บัลลักจี้มาก่อนบัลลักให้มายังไงอีซักโดนปั๊มไว้ครับลูกนี้จบไหมลูกนี้ซาร่าให้มาปาดคืนกลับมาโอ้โหแบบนี้จบแน่ครับยูเซจี้มาได้บอลแบบนี้แล้วให้มาจะแฮตทริกหรือเปล่าโอ้โห จังหวะเมื่อกี้เสียครับ ไม่ได้แฮตทริกชนะไปครับ2-1นั่นเองนะครับสุดมันเลยนะครับเดี๋ยวเรามีช็อตสวยๆของ Eto'o มาให้ดูกันต่อครับ มาเริ่มกันที่ประตูแรกกันเลยครับยูเซให้มาที่ Eto'o พลิกออกมาแล้วยังไงลูกนี้มองหาเพื่อนอยู่โชว์ทักษะความพลิ้วแล้วทิ่มออกมาที่กุลิบยังไงยึกยึกยักยักให้มาครับ Eto'o ยังไง Eto'o พลิกมา Eto'o ยังไง Eto'o ฟอโชว์ผิว Eto'o ยังไงลูกนี้ปั่นโค้งๆด้วยซ้ายโอ้โหซ้ายสี่ก็ยิงได้ครับ โอ้โห ความคล่องตัวดีจัดๆเลยนะครับแล้วดูเลยครับลูกนี้พลิกมาครับแล้วกดด้วยซ้าย มาดูช็อตนี้ครับบอลจากยูเซก่อนครับทีมออกมาเลยครับแล้วไงพลิกมา Eto'o จีมาดิครับเจอกับวีดิกตัดเข้าในมาแล้วลูกนี้ลากมาไกลๆแล้วยิงตรงนี้โดนปั๊มไว้เวลามองหามีช่องปาดมา Eto'o ซัดลูกนี้เรียบร้อยดิครับ ยิงไวดีเหลือเกินครับ Eto'o พอกดปุ๊บนี่ยิงปั๊บเลยนะครับความคล่องตัวดีปฏิกิริยาดีจัดๆเลยนะครับ โอ้โหลูกนี้ ดูแล้วเวลาปาดออกมาสวยเลยครับ มาดูช็อตนี้ครับมันดีนี่ให้มาที่วีเอล่าครับยูเซทีมออกมามีช่องนะครับพลิกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยนี่ครับโอ้โห ตามไม่ทันแบบนี้ก็เสร็จเลยนะครับ Samueleto'o ครับความไวเขาใช้ได้อยู่แล้ว ดูนะครับแล้วลูกนี้ครับปาดออกมาแบบนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหพลิกมาโอ้โห น้ำมันนี่ไม่ต้องตามเลยนะครับ มาดูช็อตนี้กันอีกสักหนึ่งลูกครับ Eto'o ปาดออกมาจังหวะนี้เลี้ยงจี้มาดิครับหน้าปากประตูมียังไงยึกยึกยักยักโชว์ผิวไปหนึ่งทียังไงยังไงไม่เข้าใช่ไหมถ้าไม่เข้าก็โยกไปโยกมายังไงลูกนี้พาหนีไปโอ้โหหมุนมาแล้วลูกยังไงโดนปั๊มออกไปซะก่อนครับ เดี๋ยวเราจะลองกดลงไปที่ Eto'o อยู่ตรงนั้นนะครับต้องเล่นสั้นนะครับ อยู่ตรงขอบประตูขอบจอตรงนั้นนะครับมาแล้วยังไงตักออกมาเอาแล้วครับดึงกลับมาได้ Eto'o จีมาลูกนี้ไกลๆโค้งๆเหมือนเดิมนี่ครับซ้ายสี่แต่ดูยิงนี่ครับ ได้เรื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายสี่นะครับเดี๋ยวเรามีบทวิเคราะห์มาให้คุยกันนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียอยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันนั่นเองนะครับ มาดูกันอีกสักหนึ่งประตูครับลูกนี้ Eto'o ทีมออกมาครับยูเซยังไงพาหนีมาแล้วลูกนี้ไหลมาลูกนี้โอ้โหหลุดเดียวแบบนี้ Eto'o จี้มาโอ้โหแล้วดูไม่มีใครกวดมาทันเลยครับ โอ้ความเร็วนี่ใช้ได้จริงๆครับ Samueleto'o ครับ จี้ไม่ได้อัพเร็วมาครับอัพยิงนะครับแต่แกวิ่งขนาดนี้ครับโอ้โหสำหรับใครที่อัพวิ่งมาจะไปขนาดไหนครับสำหรับ Samueleto'o การ์ดนี้นั่นเองนะครับโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป headtohead คลิปนี้นะครับ key player ของเราก็คือ Samueleto'o นั่นเองนะครับก็สำหรับส่วนตัวแล้วนะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียมาให้คุยกันเยอะเลยนะครับเราก็จะมาเริ่มกันสำหรับข้อดีก่อนเลยนะครับเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวแล้วก็ความเร็วเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับสำหรับ Samueleto'o นะครับตัวเล็กๆวิ่งไวมากนะครับแล้วก็โหคล่องตัวดีปฏิกิริยาค่อนข้างดีนะครับพอกดยิงปุ๊บนี่ยิงปั๊บเลยนะไม่มีการช้าไม่มีการรอเลยนะครับสำหรับ Samueleto'o สำหรับทางด้านของความคมเนี่ยผมมองว่ามันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับเท้าขวานี่ยิงคมเลยทีเดียวนะครับปั่นโค้งก็ถือว่าดีนะครับสำหรับเท้าซ้ายเนี่ยมันยิงค่อนข้างที่จะคมแต่มันค่อนข้างที่จะเบากว่าเท้าขวาแน่นอนนะครับเพราะว่าซ้ายมันเป็นซ้ายสี่นั่นเองครับค่อนข้างที่จะเบาสักนิดนึงนะครับแต่ก็ยังถือว่าโอเคยังพอเอาตัวรอดนะครับสำหรับเท้าซ้ายนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกตัวนึงนะครับค่อนข้างที่จะโอ้โหเป็นทีเด็ดเลยนะครับใครที่อัพขึ้นเม็ดส้มแล้วนะครับติดเทรนเต็มแล้วนะครับมาใช้อยู่ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ